สวัสดีค่ะ วันนี้เนโกดิวจะสอนวิธีการเติมเงินนะคะ วิธีการเติมเงินแบบใหม่ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสมัคร ID บนหน้าเว็บ เราสามารถคลิกไปดู ID ได้ที่ข้างบนนะคะ เป็น City You ID อยู่บนอวตารค่ะ จากนั้นให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บของ City You นะคะ แล้วคลิกไปที่การเติมเงิน แล้วเราจะเห็นหน้าดังนี้นะคะ ให้เรากรอก City You ID ของเราลงไป เสร็จแล้วให้เราเลือกวิธีการเติมเงินที่เราจะเติมลงไปเลยค่ะ ส่วนในการเติมเงินนี้เราจะใช้ระบบ One 2 Call เท่านั้นนะคะ โดยที่เราเติม 50 บาทจะได้ 70 โก 100 บาทจะได้ 140 โกค่ะ ดังหน้าจอดังนี้นะคะ ให้เราคลิกเติมเงินที่นี่ เมื่อมาถึงหน้าจอการเติมเงินแล้ว ให้เรากรอกรหัสบัตรลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็กดยืนยัน เสร็จแล้วให้เราเช็คดูอีกทีว่าการเติมเงินถูกต้องหรือไม่ หากถูกต้องแล้วกดยืนยัน อย่าเพิ่งปิดหน้าจอนี้นะคะ ถ้าเราเติมเงินสำเร็จจะขึ้นมาเป็นหน้าจอดังนี้นะคะ แปลว่าเราสำเร็จแล้ว จากนั้นให้เราเข้าไปในเกมได้เลยค่ะ จะเห็นว่าการเติมเงินนั้นสำเร็จแล้วและเงินเข้าเกมแล้ว ได้กดรีวิวขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ